โห อันนี้คือคนดูร้อยล้านนะทุกคน
Oh no. Oh no.
ไปเลย
Fail.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ค่อนข้างน่าเบื่อสำหรับปอเลยนะคะ ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาค่ะ แบบว่าปิ๊งเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็คือว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ ปอจะมาดูคลิป TikTok นะคะ แล้วก็จะดูแต่คลิปที่มันฮาๆแล้วก็มีคนดูเนี่ยเป็นล้านๆนะคะทุกคนค่ะ อยากรู้ว่ามันจะฮาขนาดไหนกันนะคะ ก็เราจะมาดูกันนะคะทุกคน เอาละค่ะ ปอก็อยู่ในหน้าตาของเว็บ TikTok เนาะ แล้วก็ปอเนี่ยได้ search หาคำว่าคลิปตลกนะคะ ปอขอมาดูคลิปที่มียอดนิยมมากที่สุดในไทยนะคะ คลิปนี้นะคะเขาบอกว่าใครขำคือบาปนะคะ ทุกคน มาดูกันว่ามันจะบาปยังไงนะคะทุกคน
บ้านคือยาพิษ เสาร์อาทิตย์คือสวรรค์ จันทร์ถึงศุกร์ไม่สำคัญ มาเรียนทุกวันก็เพื่อเธอ บ้านคือยาพิษ เสาร์อาทิตย์คือสวรรค์
อันนี้คือฮานะเอาจริงๆ ทุกคนค่ะ อุ้ยปอบาปแล้วอะทุกคน จริงๆ มาดูคลิปต่อไปกันนะคะ นี่เลยเกือบตายค่ะ คือสร้อยอะมันเข้าไปอยู่ในคอเขา โอ้ my god ทุกคน อันนี้คืออะไรอะ safety สุด อันนี้ก็เวอร์ไปหรือเปล่า อันนี้คือเวอร์ไปอ่ะ ไหนขอดูอันนี้หน่อยสิ โอ๊ย <laughs> คือปากเหม็นใช่ไหม มาทุกคนค่ะ มาดูอันนี้กันนะคะ ปึ๊บ อ่ะฮะ แล้วก็ โว้ เท่อะ คือเจ็บแทนเลยอะทุกคน โห อันนี้คือคนดู 30 ล้านอะ <laughs> แล้ว โห อันนี้คือคนดูร้อยล้านอะทุกคน เฮ้ยคือแบบช่องนี้ฮามากเลยอ่ะตลกอ่ะทุกคนตลกมากอ่ะไหนแล้วก็มีคลิปไหนอีกอะทุกคนค่ะคลิปมาหามาลอง search หากันเนาะ
เพื่อน
หนูกลัวของเล่นหนูเป็นโรคกลัวของเล่นอะ
ไม่แล้วเธอไปต่อยปากเพื่อนทำไม เต้นไปต่อยปากเพื่อนทำไม
แม่หนูก็ขอโทษนะแม่หนูก็ขอโทษนะ แม่หนูขอโทษ
ขอโทษแล้วเขาจะหายเจ็บไหมไปต่อยเขาปากแตกเลือดไหลน่ะ
มาเขาเป่าเลยตรงไหนทีนี้
โอ้ยน่ารั
หนูเป่าแล้ว
ก
เพื่อนจะ ให้เติ้ลพาไปหาหมอไหมลูก
น่า
ถ้างั้นก็โทร
รัก มีการเป่าปากให้เพื่อนด้วยนะคะ อุ้ย อ๋อมีคนแกล้งเป็นผี คือเขาแกล้งเป็นผีใช่ไหมแล้วก็ต้องวิ่งหนีหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ โอ้ยน่ากลัว ถ้าเจออย่างนี้คือแบบปอหัวใจวายแน่นอนเลยทุกคนค่ะ อะไรนี่ อะไรอะ
Excuse me. Excuse me, can you put a mask on, please?
Yeah? I am wearing a mask.
Hello?
อันนี้คืออะไรอ่ะ
Where is your mask?
It's right here.
Where?
อ๋อใส่แมสอยู่
Right here. I'm wearing a mask.
My boyfriend just got home.
อุ้ย อ๋อแกล้งให้แฟนหึง อันนี้คืออะไร
How the hell do I get one of these big ass cats? Like, I don't want a fucking guard dog.
อุ้ยแมวอะไรอ่ะ
I want one of these guard cats. That bitch is big.
แมวโคตรตัวใหญ่ เลย
How the hell?
<laughs> อุ้ย อุ้ย ทำเพื่ออะไรอ่ะตลกอ่ะทุกคนเฮ้ยปอเจอช่องแล้วว่ะนี่เลยช่องนี้เลยทุกคนมา อุ้ยหมาวิ่งชนล้มเลยอุ้ยดูเกียร์รถ ไอ้ โอ้ เอ้า ว้าย โอ้ยโอ้ยอ่ะคลิปต่อไป โอ้ยแมว หนูตกใจเอ้า อุ้ย งูปลอมโอ้ย เอ้ยมาดีว่าจะเอาอ่ะเพื่อน โอ๊ะ อุ้ยเจ็บแทนเลย โอ้ยล้ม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  โอ้ย โอ้ยอันนี้คือแมวกำลังเล่น โอ้ยเอาพังเลยโอ้ว เฮือ ตกน้ำเอ้าไม่โอ้โห คือแบบเจ็บแทนเลยทุกคนเมื่อกี้นี้ โอ้ย
Mate, it doesn't come off.
Let me try.
No, wait, wait, wait. It's not
Let me try.
Pick it from the bottom. Pick it from the
Wait, wait, let me try. Let me try.
You're fucking paranoid.
You are fucking.
You fucking fucking you.
โอ้ย เฮ้ยปอเจอแล้วป่ะ โอ้ย โอ้ อุ้ยน่ารักเอาใหม่ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยน้องแมวอ๋ออ๋อ เอาลูกไปทิ้งทำไมอะ <laughs> ว้ายว้ายเอาล้ม ไป <laughs> เอ้ยอันนี้คือฮาฮาจริงฮาจริง ไปเลย
เต้นอะไรพ่อมึงเต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะถามจริงเลย เกิดมาจากอะไร
คนนี้คือโคตรตำนานอะตำนานมาก
จะเอาอะไร มึงบอกจะเอาอะไร เป็นอะไร เอาเป็นอะไร ไอ้ชาย เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยตลกอ่ะ เฮ้ย โดนแทง <laughs> เอามันเต้นเฉยเลยอ่ะเป็นแผนเหรอ
อยู่ข้างนอกไม่ได้นะเขาพาน้องไปทิ้งในทุ่งหญ้านะ
อุ้ยน่ารักอ่ะสิงโตขาว
แล้วไม่อยู่กับใครน้องไม่หนาวน้องตัวเปียกไม่น้องปกคอก็ไม่มี น้องปกคอไม่มีเขาพาน้องไปทิ้ง
น่ารักน่ารัก
เฮ้ย เกาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าย ว้ายลื่น โอ้ยเจ็บแทนเลยอ่ะ <laughs> โอ๊ยลวกเลยเหรอ โอ๊ย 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 <laughs> หมดยังหมดยัง <laughs>
ใครมีนะ
น่ารัก เอ้ยทุกคนน่ารักมากเลยหมดยังหมดยัง <laughs> โอ๊ยตลกว่ะ โอ้โห นี่มันทรงผมอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทรงอะไรอ่ะ มันอลังการเกินไปไหม มันฟูมากเลยนะ เอาละค่ะ ก็เป็นไงบ้างคะทุกคนค่ะ ปอก็ได้มานั่งดู TikTok เรื่อยเปื่อยนะคะ ก็ถ้าอยากให้ปอมาทำอีกก็กดไลค์กันเยอะๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปอด้วยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน